สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ชลน่านขอบคุณทุกคะแนนสสโหวตผ่านประธานสภารองประธานสภาเชื่อโหวตเลือกนายกราบรื่นใน2สัปดาห์ปัจจัยหลักคือสวย้ำชัดแก้112ไม่เกี่ยวนิรโทษกรรม นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวภายหลังการโหวตเลือกประธานสภาเป็นไปด้วยความราบรื่นจะเป็นแนวทางในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยหรือไม่ว่าขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาประชุม 497 คนจากจำนวน 498 คนซึ่งที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ในการเสนอชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานรัฐสภาเพียงคนเดียวนั่นหมายความว่าสมาชิกทั้ง 497 คนให้ความเห็นชอบถือเป็นนิมิตหมายที่ดี ส่วนเรื่องรองประธานสภาเป็นไปตามลำดับ อาจจะมีการแข่งขันบ้างถือเป็นสีสันเชิงสัญลักษณ์ในการเข้าสู่ตำแหน่งซึ่งเรื่องนี้ก็สะท้อนถึงโอกาสในการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีในนาม8พรรคร่วม แม้ว่าการลงมติเลือกประธานสภาอาจจะมีความแตกต่างจากการลงคะแนนเลือกประธานสภาเพราะทำในที่ประชุมร่วมรัฐสภาซึ่งประกอบด้วยสส500 คนและสว250 คน ซึ่งการโหวตแต่ละสภาคาดการได้ลำบากโดยเฉพาะในส่วนของสวแต่ในพรรคร่วม8พรรคเรามั่นใจว่าจะสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้นายแพทย์ชลน่านยังกล่าวด้วยว่ายังอยู่ในกระบวนการพูดคุยกับสวเพื่อแสวงหาคะแนนให้ได้ถึง376คะแนน โดยขั้นตอนต่อจากนี้จะต้องรอให้มีการโปรดเกล้าแต่งตั้งประธานสภาและรองประธานสภาก่อนจึงจะเข้าสู่กระบวนการต่อไปในการเลือกนายกรัฐมนตรีคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกิน2สัปดาห์โดยย้ำว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีแผนสำรองมีเพียงแผนเดียวคือแสวงหาคะแนนเสียงให้ได้ส่วนกรณีเรื่องการเดินหน้าแก้ไขมาตรา112ของพรรคก้าวไกล นายแพทย์ชลน่านยืนยันว่าได้มีการพูดคุยกับพรรคก้าวไกลแล้วว่าเรื่องนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับนิรโทษกรรมขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ